อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ได้ไหมกิโลเขาน่ะ
ได้เร็วกิโลกว่าเลยนี่ อุ้ยเดี๋ยว
เอาไกลๆไหม
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ได้เยอะ
เดี๋ยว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 
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อุ้ย เป็นไงเสียนน้ำ
โลครึ่งไม่ได้อยู่
ลงโชว์ที โอ
กลับ
ลองจับดูเสียน้ำ
้
ไอ้
โอ้เสียน้ำเพิ่งเคยเห็นลองจับดูเสียน้ำ
เนี่ย เห็นพี่ตีคอมเมนต์น่ะ
<laughs> อยากดูดนวลเนี่ย
โอ้
จังคัก
ไอ้
ไหนดูดิได้ประมาณเท่าไหร่
โอ้โห
โลครึ่งได้อยู่
โอ้โห
สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยครับ กับบรรยากาศลงห้วยใส่เบ็ดปลากดครับพี่น้องก็จาก คลิปที่แล้วนะครับที่เราไปหาปลากดมา ก็มีพี่น้องแถวบ้านเราสอบถามกันมาเยอะนะครับเกี่ยวกับ อยากได้ปลากดไปทำกับคงกับข้าวให้เราหาให้ตั้งแต่วันนั้นเราก็ยังหาให้พี่น้องเขายังไม่ได้เลยครับวันนี้ก็เลยลองชวนทีมงานมาแก้หนาดูครับผม ก็ย้ายจาก หมายเก่า ขึ้นขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับผมประมาณสัก2ล็อกครับ วันนี้ก็มาด้วยกัน3คนครับเซียนนามิเต็กซิ่งแล้วก็เขยเมืองลาวนะครับไปครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับคำละเมื่อตื้อ กำลัง
เหม็นเหยื่อดิเนี่ย
ออกตัวแล้วครับพี่น้องนู่น เขยเมืองลาวครับ
ของแท้ครับของแท้วันนี้
คึกคักแท้ๆวันนี้สงสัยมันโดนมาหลายตัวแล้วครับ
โดนอะไรนี่ตีนแตกหมดนี่ วิ่งหาหมายมันคือ มืดๆนี่
นี่ก็เซียนนามิแท็กซิ่งครับ
สวัสดีครับ
นานๆจะได้เห็นสักทีตั้งแต่ออกรถ6 ล้อมาก็เพิ่งจะได้เห็นหน้าคลิปนี้แหละครับพี่น้อง ไม่ได้วะได้วางเลย
ไม่มีเวลา
หาแต่เหมา
โอ้ใส่แล้ว
กู้มันอย่างเดียว ไปลุยครับ ทำเหรอ สภาพหมายครับพี่น้อง
เอ้ย
หมายนี่เราก็เพิ่งลงมาครั้งแรกนี่แหละครับ
เอ้ย
เริ่มใส่แล้ว
อืม
เป็นยังไงเสียน้ำครั้งแรกอุ้ยอายอุ้ยอายไป
มันรังเกียจนะ
<laughs>
เขาโยนอยู่ท่าไหนอยู่
นู่นน่ะยอดไม้น่ะ
180 องศาโยนไปเลยยอดใหม่ เห็นไหม
โก้นั่นน่ะพี่ทูน้
โอ
มันไม่ถนัดนะ
เอาลงที่
ถอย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 
ถอยถอยถอย
ไม่ได้หรอก โอ้ย
ผมบอกเลยหมายเนี่ยของแท้แน่นอนน้ำใส่ดอก
จับแต่พวงมาลัยหลายก็อย่างงี้
ของแท้อีกแล้วครับ
โอ้ยมันต้องมีสายรูให้เจอเจ้าหัวเลยไป
เอาอีกแล้ว เหยื่อเป็นไงปะ
สุดยอด ปลายเผาครับ
กำลังนิ่มๆนี่
ใช่ ธรรมดาเนาะมันถือก็คนหันเนี่ย
เปลว
มิดิคือปีเรียวหรอ
มันถือก็คนหันเดี๋ยวสิ นี่ไม่รับประกันก็ตัวน้อยนะ อู้ทวน
นี่กระทงเหง
โอ้โน
ทงเหงมีแต่ตัวเป่งๆนะ
โนหัวหน้าโน นี่ดูตัวเป่งๆเลยเดี๋ยวได้ทำคลิปครับ เดี๋ยวได้มาถ่ายคลิปให้ดูว่าแทงปลากระทงหิว เป็นยังไง รอติดตามได้เลยครับ โอ้ตัวหนามีตัวใหญ่เลยก็นี่ มาขึ้นนี่ก่อนได้ไหม
น้ำมันใสเลยเนี่ย
ใช่มาขึ้นนี่ก่อนได้ไหม
ตายหมดแล้วมะ
เนาะ เดี๋ยวเรามา เรือสองลำเลย
อันนี้มันลากวิ่งใช่นี่นำ
เดะกระโดดยุบยุบเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันกระโดดพอกระโดดยกยกปั่นกบนะเว้ย โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
นั่นน่ะ
ว่าแล้ว
เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะโยนเอาตัวใหญ่
ตามที่เราคิดไว้จริงๆเลยนี่
นั่นแหละ เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมจะโยนเอาตัวใหญ่
ต้องงานแหละเอาโยนเอาตัวใหญ่ซะงั้น
เอาไปคิดก่อนว่าโยนไงถึงในระยะ 500 เมตรนี่
โอ้ วางก่อนวางก่อน
ว่าปลาซิวโดดมาก็ไม่รู้ว่า
พิดคิวถือ
พิดคิวนี่นำ
พิดคิวไหม
พิดคิวจริงเลย
อะไรกิน
ปลาช่อน
โอ้ ปลาช่อนหิน
ปลดปล่อยตัวไปนำ
ไหน
นี่
เออ ยังไม่ได้พอนิดเลย
กบ <laughs> มันไม่ใช่ปลากดไป
รา
เอาไงปลดได้ไง
โพสก็พูดยากอีก ปล่อยก็ตายเนี่ยแต่ปล่อยในท้องเถอะ
โอ้ <laughs> มองเห็นตัวเลยเว้ย
โอ้มันก็ยังดีกว่าตัวแรกอยู่ดอก
ยังพี่กูตัวเล็กอยู่หรอก <laughs> แม่นี่นำ ไม่ใช่พอกันนี่เว้ย
ลำหมาเดียวกันก็ต้องตัวเท่ากันเนี่ย
โอ้หากับข้าวกันเถอะเนาะ
น่าจะคืออายุมันเดียวกันก็ได้
โอ้ <laughs> ขอกเดียวกันเลยนะเว้ย
ไม่ใช่ตอนหนึ่งออกตอนเช้าตอนหนึ่งออกตอนเย็น
เอาฟด คอกเดียวกันคนละแม่
ขนาดเขาเกิดหลังก็ยังใหญ่กว่านะคุณ
เดี๋ยวขึ้นทำกับข้าวก่อนครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำก็จะได้ ลงไปกู้ครับ หมายที่ไม่เคยใส่ก็ คิดว่าไม่ผ่านอีกแล้วครับหมายนี่ มีแต่ตัวเล็กๆครับ ที่เราเจอมา นี่ครับผม มีแต่ปลากดน้อยน้อย ไปทำกับเขาวครับ ต้มสู่เซียนนำกินจักหน่อยวันนี้ หลังจากห่างหายไปนาน
รูปเลย
ไข่จอแล้วนี่
ใช่ ก็ดูว่า
ไข่ถ้าไข่จอแบบนี้น้ำน่าจะมาเร็วอยู่
ใช่ก็นี่
วันนั้นนี่ก็มีก็เห็นไข่ตั้งหลายตัวดิปลากด
ให้ดูนะ
ลองหารังมดแดงดูพี่น้อง เพื่อจะได้เอาไปใส่ตุ่มปลากดครับ ลองหาอยู่ โอ้นี่น้ำมีอยู่ แต่ว่าหนามครับ โอ้ โอ้ น้ำ
ลังนะ ไปแล้วช่วงนี้
โอ้
น้ำนะ
น้ำ
โอ้ สวบเลยนี่
ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ มีคู่มาไหมล่ะ
มีดอกรังต่ำๆด้วย
โอ้ย
เอาไง สองรังเลยเนี่ย
ใหญ่ ลังในปิ่ง
รังขาวหรือว่ารังขาวจะมีไข่เด่นชักใหญ่นะ
นี่นะ อันนี้ก็นี่คือกัน
ขอบเลยถุงสองถุงสองรังเลย
โอ้ มีหนับจุน
พอแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่ม มากัดไง
โอ้
ดู
ก็ให้ครอบไม่มีตัวไม่มีแม่เป้งหรอก
ไม่มีดอก ไม่มีดอก
เอาตัวมันเลย
ไป
พอนี้
เอาก่อนเอาก่อนอย่าเพิ่ม
เอาอีกจะหลังทั่วนั่นน่ะ
สั่งล้างก่อน
หากินง่ายโพด
มีใหญ่
ใช่ไหม มันที่ยังไงนะ
แดงเจ้าไอ้
ก็เรียกงานสักกะเลียวนะหัวหน้า
ไป
ไปทำคืนเนาะ
ใหญ่หมอครับเพื่อผมเลย
โอ้หนาม
ไม่รู้ใช่ไหม
ใบอะไร
ผักติ้วครับ ลาวเอิ่นผักติ้ว
โอ้
ไทยอื่นเต้ว
ใส่เงินแต้ว
ไทย ครับ ลาวเอิ่นติ้ว
แล้วก็หมุนติ้วติ้ว
<laughs> ที่ใส่แต้วด้วย
ครับ
ใส่หมดแดงด้วยมึงเอ้ยงามกัน
ใช่ สมแน่
แม่
3 ทุ่มครึ่งเลย
โอ้นี่แหละแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีครับ
แกงปลากด
ใช่
ใส่ติ้ว
ใช่ใส่ผักติ้ว
ใส่มดแดง
ใช่
น้ำเดือดแล้ว ปลาลงเลยครับ โอ้ แบบนี้ก็พอกันกินละ3 คน
นั่นมันแดงอยู่ไหน
นู่นนู่น เอามีดฟาดไปดิ ได้ รู้
ว้าว ใส่มดแดงแล้วครับพี่น้อง คือเมืองลาวชิมนิดหน่อย
โอ้ใส่น้ำปลาแดกน้ำนี่โอ้เสียบ
โอ้
ชิมกันเด้อครับพี่น้อง เพราะว่า มันต้องนัวแน่ๆ โอ้มันน่ะ สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ครับใส่หมูแดงเข้าไปนี่
โอ้
อร่อยเลย
เมนูแล้วแต่จะหาอะไรใส่ได้
แต่ว่าเอาซุกก็นี่อร่อยกว่านี้อีก
<laughs> ฮะ
แต่ว่าเอาซุกก็นี่อร่อยกว่านี้อีก
นัว ไปปีนเอาบนยอดยังไง
ร้อย
ใส่ข้าวคั่วไหมนี่
<laughs> โอ้เคยดูเว้ย เตรียมตัวกินข้าวครับพี่น้อง
อร่อยจริงน้ำ บอกเลย อ๋อบอกจริงอร่อยจริง
มันเปรี้ยวดีฮะ
ไม่ได้คุยเล่นมาเลย ใส่ใบกะเพราอีก แซ่บอีก
คือเก๋า
คือเก๋า
เนี่ยกินแต่ข้าวกองเป็นไงวะนี่ ขับรถกินแต่ข้าวกองว่ะ
<laughs> คนมีอันจะกินเนาะ
กินกินเบื่อนะ
คนรวยไปกินแต่ข้าวกอง <laughs> ไอเราหาอยู่แต่กินตามปงตามป่านี่เคย
นี่
โอ้
เขามีตังก็กินข้าวกองกันเนาะ เองก็กินของธรรมดา
หากินต้มปลา ย่างปลาไปแต่หมูเองเนี่ยเนาะ
ก็นี่
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกล่องก็เขาเว้ย
แต่ว่ามันสุดจริง พอนะปิดไป โอ้ ดูด้วยครับ เนี่ยน้อง อันนี้เราไปบอกจีดีทางนะครับ
ทำไมเสียงลิ้นพันๆกัน
ไม่ใช่ดอกก็เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นำไป นี่จะหยอดหลายแล้วนี่
ตกนะ
ไปนั่นแหละ โอ้ยน้ำไม่เจ็บพวกเขาเว้ย
นั่น ดัดลิ้นแล้ว
นี่
นั่นแหละ
มาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับตอนนี้
เสียบบ่เนาะ
ว้า เปรี้ยวๆกลมกล่อมนี่วะเนาะ
ว้ายสุดยอดแล้ว ใส่ทั้งปลากิ้วใส่ทั้งมดแดง เหลืออะไร เดี๋ยวก่อนนะขนาด ก็นั่งดีๆก่อนนะ งัวจวดเลยนี่เอาจริงไง อร่อยไหม กินข้าวตำโขกตำปลามันก็ยังมีเด้
ว่าแล้ว
โอ้ เป็นไงนะ น่ะ
นานๆปะทีเนาะ ต้มปลากด
เนี่ยรสชาติธรรมชาติ
เนี่ยปลาใหม่ๆแบบนี้ก็หวานจ้อยแล้วเนาะ
เดือน กูไม่น่าตักเลยเมื่อกี้ ไอ้หัวหอมเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยเหลือดูดเหลือแค่แต่ดูดหางก็ดูดหนวดแต่เด้ แค่อยากมั้งวะ
ไม่มีปัญญากินข้าวไอ้ เนี่ยกินแต่เนี่ยผักติ้ว อร่อยคือเก่าพี่น้อง มาเด้อครับ
เสียงดูดดูแม่เอ้ย <laughs> แสดงว่าหมอห่างหายนานคักเลยนะดู สุดเท่านั้น กินข้าวอิ่มแล้วก็จะลงไปเก็บเบ็ดแล้วครับพี่น้อง
เอ้ยมีข้าวอิ่มแล้วตกนอน
เฮ้ยทำไมอันนั้นมันลากไปนู่นเหรอ นู่นอยู่ฝั่งนู่น
ก็โป้งอยู่ตรงนี้สิที่ผมโยน
ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้มันไปนู่นเลยดิเนี่ย ตายรุ่นกันครับผม
ก็น่ะตัวมัน
โอ้ก็ตัวมันนั่นแหละแต่ว่ามันก็โอ้ยเอา
อ๋อนั่น ใหญ่ดี
ใช่ไหม
ใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
มาเฮ้ย นี่ดิ
โอ้ให้เสียนน้ำดึงดีกว่าเฮ้ยแบบนี้
เว้ย
ไม่ไหวแล้วเว้ยดึงหมานเว้ย เนาะ
นี่คนหมาน่ะต้องใหญ่ๆอย่างนี้
เอาละ
โอ้ยยะ <laughs>
ลำกุหูน่ะบัวนี่น่ะ
ว้า
พันต่อละนุ่งไปเลย โอ้ ขัดใส่นี่ก็พอคืออยู่ เสียงน้ำเอา
หลงมาจากไหนหรือเปล่า
เอ้ยเยอะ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 พอได้ปลดแล้วครับ
ความจริงนี่ตรงมือเราวิ่งแล้วดินี่
โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้น้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แขนตอดหัวด้วยหัวหน้า
น้ำ
เออ โอ้เฮ้ย
ฮะ
ตึงว่ะนี่
นี่
เออ
กระตังนะ
เออ
ว้ามันจะขึ้นตื้นกันแล้วนี่
เออก็นั่นดูอะ
นั่นน่ะดูตัวดู
ดึงตึงดึงตึงโอ้ยน้ำ
ดูตัวดู
โอ้เกาะหัว
เออ
ดูตัวดู
เนี่ยกันไกลมาดู
ว้าว
ฮึบ เอา
กันไกล ติดเชือกมองเขา
ใครคนใส่
ไม้นี่
<laughs> เอา พอได้ผสมเรื่อยๆเอา
ขับไฟ
นี่อีกนานะนาน่ะนายจะใช่
อ่ะไกลไหม
ไปดูเลยว่านานะ เนี่ยที่ป่านี่
ไม้นี่ขับไฟอย่างเดียว
อันนู้นไม่ใช่ลากนี่วะนู่น
ไม่รู้แต่นานี่นะนี่
อันติดปลานี่นะ
ครับ
มีตัวนี่
ไม่รู้เลย แต่มันลากสายมาเลยนี่
โอ้ มีตัวอีกแล้ว มีตัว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  เออ
ว่ามีสีสามสีสี่เนี่ยคือจะบอกให้
เอายากจริงๆโอ้ยดู แม่เจ้า
ไม่ยาก
ดับแนว
ว่าคิดที่ปูฝั่งนู้นน่ะแม่นมืดเกือบมืด
วางวาง
ยี่บอก
ไปต่อกันเรื่อยๆครับผมโอ้
นี่โดน
เฮ้ยลากหายตัวหนาเลยเฮ้ย
ว่าหายที
เอ้ย เอ้ย ดึงจมตัวหนาเลยวะอุ้ยน่ะเฮ้ย
พี่โต
เอ้ยเอ้ย
พี่โตไม่ว่านะมันจะลากหายเลย
จะลากหายจริงเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหย
โอ้ใหญ่จริง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
เอ้ย เฮ้ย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 นิดเดียวเฮ้ย
ได้จมแล้วได้จมแล้วได้จมแล้ว
นิดเดียวเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเฮ้ย
หัวหน้าอีกตัวหนึ่งนู่นหัวหน้านู่น
ใช่ไหม เฮ้ยนิดเดียวเฮ้ย
หัวหน้าไปเอาตัว
เดี๋ยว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 
เอ
โอ้
ย
้
โอ้ยคนในกู
คนแล้ว
เอาเบิด
เอ้ย
หัวหน้าไปเอาตัวไหนอีกหัวหน้า
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นู่นนู่น
โอ้
พี่เรื่อยอยู่นั่นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ไม่ได้แล้วมันหาย
มันหายไปไหนมันพันอยู่นั่น
รู้ทำไงอยู่
หลุดในเรือเว้ย
อุ้ย
โอ้ใส่นี่ก็ใส่สวยเฮ้ย
ไหน
เอาเลยนี่
ไม่เหลือแล้ว
โอ้ เอา
ทำไมเอานี่รุดดิน
ไม่รู้เลยจะหายนี่
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย
โอ้
เอานี่อีกตัวหนึ่งนะกด ไปลุ้นกันต่อเรื่อยๆยาวๆ
กูห้อยโอ้
โอ้ตัวนี้พี่น้อง
ย
โอ้ แม่เจ้า
ลากมาจากฝั่งนู้น
มันพันอะไรวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ได้ไหมกิโลเขาน่ะ
ได้เร็วกิโลกว่าเลยนี่ อุ้ยเดี๋ยว
เอาไกลๆไหม
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมาเพิ่งเคยเห็นนี่
อุ้ย เป็นไงเสียนน้ำ
โลครึ่งไม่ได้
ลงโชว์ที
โอ้กลับ
ลองจับดูเสียน้ำ
เฮ้ย
เสียน้ำเพิ่งเคยเห็นลองจับดูเสียน้ำ
เห็นพี่ตีคอมเมนต์น่ะ
<laughs> อยากดูดนวลเนี่ย
โอ้
จังคัก
ไอ้
ไหนดูดิแต่ประมาณเท่าไหร่
โอ้โห
โลครึ่งได้อยู่
โอ้โห
เสียน้ำเพิ่งเคยเห็นครับ
อ้าวติดไหล โอ้หนักดิเนี่ยนี่
หมูหมู ไหนโชว์สิ
ลากมาจากฝั่งนู้นเลยหัวหน้า
ไม่เหลือแล้วอู้ แม่ คักคักคัก โอ้ย ตอนนี้เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เชือกคือไหม
ขึ้นมา
ไปเก็บโยนเลย
เอานิมนต์เถอะหลวงพี่ จะได้กลับบ้านกลับช่อง ขาก้าวไม่ออกแล้ว
นั่งนานพูด
เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ เหมือนจะคือ แต่ก็ ไม่ค่อยเท่าไรครับ แต่ก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับ นี่พี่น้อง ไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือไอ้นี่แหละครับ นี่ สองตัวคักๆเลย โอ้ เซียนนำก็ยังอุตส่าห์หักเงียงกินเลี้ยว <laughs> ไหนอีกเต็มหนึ่งว่านำ นี่ครับ โอ้โห นี่เจ้าสองตัวนี่ครับผม วันนั้นเราก็ได้สองตัวเนาะเคยเนาะ
ใช่
แต่ว่าเป็นสองตัวน่าจะไซนี่ครับวันนั้น
นี่ใส่นี่
อาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ
อันนี้
แต่ไม่ใหญ่ถึงไส้นี่ แต่วันนี้โอ้โห
น่าจะได้อยู่ประมาณโลครึ่ง
นะประมาณนั้น
ครับ
ตัวนี้ ถือว่าสุดจัด ก็พอได้เอาไปแบ่งปันเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะ เขาสั่งไว้ก็พอสมควรอยู่ครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็ให้ แฟนเขยเมืองเราจัดการ แล้วก็ แบ่งให้เซียนนำไป นะครับ เพราะว่าอย่างเซียนนำเขา ก็ไม่ค่อยได้ออกหมายครับ ก็ไม่ได้กินบ่อยอย่างผมกับเขยเมืองลาว ผมว่าเขยเมืองลาวนี่ค่อนข้างจะออกดุครับสำหรับเบ็ดปลากด อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบแล้วก็ เซียนนามิแท็กซิ่งรวมถึงเขยเมืองลาวนะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
มันหมานครับ
สุดยอดครับพี่น้อง